อินเตอร์โพลครับนะหมายแดงออกหมายจับทั่วโลกครับพี่น้องครับนะแต่พวกม็อบพวกนี้ยังจะไปช่วยฮุนเซนครับ <laughs> เห็นหรือยังฮุนเซนรู้แม้แต่กระทั่งครับ นะไตรรัตน์นะครับ นะนรินทร์เมฆไตรรัตน์ครับผมถามนะทำไมฮุนเซนรู้ว่าอีก3 เดือนจะเปลี่ยนนายก ศาลรัฐธรรมนูญต้องตอบนะครับมันคืออะไร คนที่จะเล่นงานนะครับ นายกได้ก็คือศาลรัฐธรรมนูญกับทหารครับ นะทหารเขาไม่เอาแล้วครับ ทหารอยู่ฝ่ายรัฐบาลครับเราสงสัยศาลรัฐธรรมนูญครับ การเปลี่ยนแปลงนายกมันจะเปลี่ยนแปลงได้ยังไงล่ะครับ นะมันจะเปลี่ยนแปลงได้ยังไงนายกยังวาระเหลืออีกปีกว่าหรือ2 ปีครับท่านผู้ชมจะหมดวาระ นะครับฮุนเซนประกาศแล้วครับ ผมสงสัยแล้วนะนรินทร์เมฆไตรรัตน์ผมสงสัยแล้วนะ ว่าคุณคุยอะไรกับฮุนเซนนะครับ นะอาจจะมีคลิปหลุดนะพี่น้องนะ คลิปประธานศาลรัฐธรรมนูญกับฮุนเซนอาจจะหลุดนะครับสักวันหนึ่งครับถ้าไม่ทำให้เขา เพราะว่าฮุนเซนตั้งเป้าแล้วครับว่า ถ้าล้มอุ๊งอิ๊ง ทักษิณไม่ได้ครับ เงินนักการเมืองที่ไปฝากไว้กับเขาทองคำ2 ตันครับ เงินสดมหาศาลครับทรัพย์สินที่ไปฝากไว้กูยึดหมด <laughs> เห็นไหมครับ เขายึดหมดไงไอ้พวกม็อบพวกนี้มันทำเพื่ออะไรครับผมถามหน่อย มันไม่ได้ทำเพื่อชาติมันทำเพื่อหาแดก หนึ่งหาแดกครับไม่ได้รับผิดชอบอะไรไม่ได้สนใจอะไรครับ นะขอให้ตามเป้าหมายของฮุนเซนครับมันก็ได้แดกได้แบ่งกันครับ แล้วคนไทยได้อะไรครับ นะต่อไปข้ามันมีพวกฝ่ายมันมีอำนาจครับ นะพรรคฮุนเซนสาขาประเทศไทยมีอำนาจพี่น้อง กระท่อมกัญชาก็กลับมาครับ <laughs> จะเหลืออะไรครับมันเหลืออะไรประเทศครับ อนาคตลูกหลานเราเหลืออะไรพี่น้องกระท่อมกัญชาก็กลับมานะไหนจะแก๊งคอเซ็นเตอร์นะครับ นะไหนจะต้องยาบ้าครับเต็มเหมือนเดิมครับไม่ปราบฮุนเซนก็ happy ครับนะสงบชายแดนสงบนะเพราะว่า เขาออกมาเพื่อที่จะขย่มรัฐบาลนี้ครับ นะเพื่ออะไรครับ เพราะว่าทักษิณไม่ยอมไงครับ คุยกับเพื่อนไม่รู้เรื่องครับ อุตส่าห์มาเยี่ยมตอนออกโรงพยาบาลแล้วมึงก็ยังมาเล่นกูอีกเว้ยไอ้เซน <laughs> คุณเซนนะครับพูดนะ กูไม่ยอมเว้ยทั้งชีวิตกูเนี่ยไม่มีใครมาแหยมไม่มีใครมาหยามกูนะ แต่มึงเนี่ยครับกูอุตส่าห์ไปเยี่ยมแสดงความเป็นจิตไมตรีเพื่อนรักครับ แต่มึงยังมาประกาศปราบ ธุรกิจของกูอีก มึงยังจะมาตั้ง entertainment complex แข่งกูอีก ตั้งบ่อนคาสิโนแข่งกูอีกไอ้สิน มึงเนี่ยทางใครทางมาเลยเพื่อน ถึงขนาดนั้นนะครับท่านผู้ชมคนไทยไม่ตื่นเลยครับ คนไทยไม่ใช้สติเลยครับ นะพรรคกระท่อมกัญชามันค้านครับ ไอ้ชัยชนกเห็นไหมครับ นะผมลูกของ นะครับแม่กรุณาพ่อเนวิน <laughs> จะไม่มีวันสนับสนุนกฎหมาย คาสิโน เห็นหรือยังครับ <laughs> มันคืออะไรครับ แต่พวกไอ้คางคกพวกคปคครับนะไอ้นะครับนะพวกไอ้แก้วสันพวก นะครับเจิมศักดิ์ นะครับนะไอ้เจิมศักดิ์ไอ้ สมชายแสวงการครับ นะเห็นหรือยัง ขึ้นเป็นแผงเลยครับ ขึ้นเป็นแผงเลยครับ นะในการที่จะขับไล่ นะครับ ไอ้สมเจตบุญถนอมอย่างนี้ครับ นะไอ้ประสานมาเลยครับประพันธ์คุณมีครับ แก๊งเดียวครับหน้าเก่าหน้าเดิมหากินกับเทาๆหากินกับ ธุรกิจนะครับดำมืดครับท่านผู้ชม นะคนพวกนี้ครับรับเลยรับงับลูกเลยครับ พูดง่ายคือ นะครับฮุนเซนโยนอะไรมาครับโยนอุจจาระมันก็งับครับเพราะว่าพวกมันเป็นหมาไงครับไม่ใช่คนครับ นะโยนหญ้าก็ควายครับควายป่าครับ <laughs> เห็นภาพหรือยังครับ นะคนพวกนี้พี่น้องจะไปเดินตามตูดแล้วมันจะได้อะไรครับ นะ เห็นภาพหรือยังครับ โอ้โหคนยื่นก็ยื่นครับไอ้เรืองไกร นะครับไอ้สนธยานครับยื่นนะครับ คำร้องไม่ว่าจะเป็นนะครับเรื่องชั้น14โยงใยกันหมดเลยครับกับพรรคกระท่อมกัญชาทั้งนั้นครับ นะพรรคเขมรน้อยครับ สาขา นะครับนะพรรคฮุนเซนสาขาประเทศไทยครับ ศาลรัฐธรรมนูญสาขาประเทศนะครับนะศาลฮุนเซนครับสาขาประเทศไทยครับเอาอย่างนั้นใช่ไหมพี่น้อง ถ้าเอาอย่างนั้นก็ไปครับไปกันเยอะๆครับ ไปเพื่อที่จะนะครับ ช่วยฮุนเซนให้มันเปิดแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่อไปครับ นะโกงพี่น้องครับนะโกงคนไทยโกงชาวโลกครับหลอกลวงครับ เห็นหรือยังครับที่พม่าเป็นไงพี่น้อง ลืมไปแล้วเหรอครับ นะคนเป็นหลัก 4-5 พันครับแต่มันถูกมันหลอกครับ ไปอยู่ในตึกเดียวนะครับ ต้องทำงานให้มันต้องหาเงินให้มันไม่ได้เป้ามันก็ นะครับนะ อัดคลิปทรมานอัดคลิปครับ ทุบตีกระทืบครับ ใช้ไฟฟ้าช็อตครับ นะพี่น้องอยากเห็นลูกหลานท่านเป็นอย่างนั้นเลยครับในอนาคตครับ หนักกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าศาลก็เป็นของเขาแล้ว นะนักการเมืองนะครับ ก็เป็นของเขาหมดแล้วครับ พี่น้องจะทำอะไรได้ครับ นะ ถ้ายอมอย่างนั้นก็ ไปร่วมกับม็อบนะครับ เยอะๆวันที่ 28 อนุสาวรีย์ นะครับ ประชาธิปไตยนะครับ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับ แถวดินแดนครับ ผมฝากนะครับ พวกนี้มันสร้างสถานการณ์เก่งครับ เพื่อยัดความผิดให้นะครับ นะให้ฝ่าย ศัตรูครับ ให้ฝ่ายตรงกันข้าม เห็นไหมครับ มันเอารถแก๊สนะครับ ไปจอดตรงแฟลตดินแดงครับ แล้วมันมาโยนปาบให้คนเสื้อแดงครับ เผารถเมล์ครับ นะ ไอ้กสิทธิ์พิลมครับ เผารถเมล์เห็นหรือยัง นะที่มันไปไล่รัฐบาลท่านสมัครครับ พี่น้องต้องจำนะครับ พวกนี้สร้างสถานการณ์เก่งครับ มึงจะตายเท่าไหร่กูไม่รู้หรอกครับ ขอให้กูชนะ ขอให้กูได้ครับ คนที่จะไปร่วมกับมันนะครับ ต้องมีสติให้ดีครับ ท่านจะเห็นแก่เงินพันครับ แต่ท่านลืมไปเลยว่าความปลอดภัยของท่านอยู่ตรงไหน ถ้าท่านบาดเจ็บล้มตายครับ ใครจะรับผิดชอบท่าน อย่าหวังนะครับจตุพรนะครับ มันจะช่วยพวกท่านครับ มาม่าห่อเดียวมันก็ไม่ให้ มันไม่แบ่งให้ครับ นะคนที่เป็นแนวร่วมกับมันไปติดคุกกับมันครับ เขาบอกนะครับว่า นะครับ ไอ้นี่ครับ นะ มาม่าห่อเดียวครับ คนไปเยี่ยมมันนะครับ มันคนดังใช่ไหม ข้าวของมันเยอะครับ แต่เพื่อนผมเนี่ยนั่งหลับตาผิบๆครับ ไม่มีใครไปเยี่ยมครับ มาม่าห่อเดียวมันไม่แบ่งให้ มันไม่ถาม มันไม่รู้จัก เห็นหรือยังครับ พี่น้องอย่าไปห้าวกับมันครับ มันหาแดกครับ อาชีพมันมีอะไรครับ คนพวกนี้ นะเห็นหรือยังครับ นะ เห็นหรือยัง ฮุนเซนรู้แม้กระทั่งว่านายกจะเปลี่ยนครับ จะเปลี่ยนตัวนายกอีก3 เดือน มันรู้ไง <laughs> ศาลรัฐธรรมนูญชี้แจงหน่อยครับ ผมสงสัยนะเพราะว่าทหารเขาไม่เอาแล้วเขาแถลงแล้วครับ ผมอยากให้นะครับนรินทร์แถลงครับ นะให้แถลง นะครับ เพราะว่าทหารแล้วจะไม่ปฏิวัติครับ ผมอยากให้นรินทร์นะครับ ประธานศาล รัฐธรรมนูญไทยครับ ถ้าไม่ใช่หัวใจเขมรนะแถลงเลยว่านะครับ นะ จะไม่ นะครับ จะสนับสนุนรัฐบาลนี้ให้อยู่ต่อครับ คุณแถลงนะ ถ้าไม่แถลงคนไทยเขาสงสัยนะคลุมเครือนะ เพราะว่าฮุนเซนบอกแล้วครับฮุนเซนบอกแล้ว ว่าคุณคุยอะไรกับฮุนเซนหรือเปล่า ผมสงสัยนะ ถ้าไม่ได้คุยก็แถลงครับ นะศาลรัฐธรรมนูญ เอาสิครับ เพราะว่าฮุนเซนบอกเลยครับว่า นะ ต้องเปลี่ยนตัวนายกไง เป้าหมายเขาต้องการเปลี่ยนตัว การเปลี่ยนแปลงตัวนายกได้ก็คือม็อบนี่ไม่สามารถที่จะนะครับ ทำลายรัฐบาลได้ครับ ประวัติศาสตร์นะครับ ผมจะนะครับ คนเสื้อแดงมาเป็นนะครับ ยังทำลายรัฐบาลอภิสิทธิ์ไม่ได้ครับ ทำลายไม่ได้ยังไม่พอ ยังมันยิงมันยังฆ่าเป็นร้อยเลยครับ ไม่ได้ครับ ถ้าทหารไม่ช่วยครับ ถ้าศาลไม่ช่วยนะ เห็นหรือยังครับ ศาลกับทหารถ้าช่วยกันเมื่อไหร่ครับ รัฐบาลนั้นอยู่ไม่ได้ครับ ทหารยืนยันแล้วครับ แต่ก็ประมาทไม่ได้ครับทหาร เพราะว่าประยุทธ์มันโวยไม่ยึดอำนาจ ไม่มีในสมอง ประยุทธ์มันบอกนะครับ สมัยรัฐบาลท่านยิ่งลักษณ์มันก็พูดเหมือนกันครับ พวกนี้นะครับ นะ ผมถึงบอกพี่น้องคนไทยบอกว่า ถ้ามันบอกว่านะครับ นะ ชั่วคือดี <laughs> นะ ผมถึงบอกพี่น้องคนไทยบอกว่า ถ้ามันบอกว่านะครับ นะ ชั่วคือดี